บทที่263 การทดสอบความแข็งแกร่ง หลังจากที่หัวอยู่ห้าวสร้างวิญญาณแล้วมีแม้กระทั่งแหวนวิญญาณสีส้มทองบนร่างกายของเขา ซึ่งวิญญาณสัตว์ร้ายอันทรงพลังนำมาแตกต่างกันอีกด้วยแหวนวิญญาณหนึ่งวงสามารถรวมพลังวิญญาณได้หลายดวง นี่คือประวัติศาสตร์ของการปรากฏตัวของแหวนวิญญาณสีทองที่มีชื่อเสียงที่สุดในประวัติศาสตร์ นอกจากนี้ยังมีปรมาจารย์จิตวิญญาณคนอื่นๆที่ปรากฏแหวนวิญญาณที่มีสีต่างกันแต่ไม่เพียงหายากเท่านั้นแต่พวกเขาไม่ได้มีชื่อเสียงอีกต่อไป ดังนั้นเมื่อแหวนวิญญาณสีทองปรากฏขึ้นบนร่างของถังอูหลินแม้ว่าจะมีเพียงวงเดียวแต่ก็ดึงดูดความสนใจของทุกคนในวิทยาลัยเชรคได้ทันที อย่างไรก็ตามหญิงชราขมวดคิ้วหลังจากสงสัยแหวนวิญญาณของคุณพิเศษมากดูเหมือนจะไม่ได้เกิดจากการควบแน่นของพลังวิญญาณ แต่เหมือนกับความผันผวนของพลังงานและเลือดพลังวิญญาณของคุณสงบมากนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น ถังอูหลินพูดอย่างตรงไปตรงมาพูดตามตรงฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ฉันรู้แค่ว่าพลังสายเลือดของฉันแข็งแกร่งมาก และความสามารถนี้ควรมาจากเลือดของฉัน อย่างไรก็ตามแท้จริงแล้วมันเป็นวิญญาณอีกประเภทหนึ่ง แหวนเพราะมันสามารถมอบทักษะวิญญาณของฉันได้ ในขณะที่พูดถังอูหลินจุดวงแหวนวิญญาณสีทองบนร่างกายของเขาอย่างรวดเร็วและแสงสีทองก็ระเบิดออกมาอย่างกระทันหันตามด้วยการไร่ระมังกรึก ร่างกายของเขาพองขึ้นเล็กน้อยและทั้งตัวของเขาถูกปกคลุมด้วยชั้นของเกราะสีทองนี้ประกายสีทองเจิดจ้ากลายเป็นจุดสนใจของผู้ชมทันที นี่คือร่างของมังกรทอง เจ้ามีสายเลือดของมังกรทองหรือไม่หญิงชราพูดขึ้นทันที ถังวูหลินตกตะลึงไปครู่หนึ่งชื่อของทักษะวิญญาณนี้ปรากฏขึ้นในใจของเขามาก่อนหญิงชราคนนี้รู้ได้อย่างไร เป็นไปได้ไหมว่าในประวัติศาสตร์ของทวีปโต้หลัวจะมีใครที่เหมือนเขาอีกไหม ไม่สิ่งที่เธอพูดถึงคือมังกรทองและสิ่งที่ถูกผนึกอยู่ในร่างของเธอคือราชามังกรทองทั้งสองอย่างควรจะมีความแตกต่างกัน ขณะที่ความคิดของเขากำลังหมุนวนและกำลังคิดอยู่ตลอดเวลาหญิงชราก็มาถึงตรงหน้าเขาแล้วในพริบตา ต่อยฉันทันใดนั้นดวงตาของหญิงชราก็ลึกมากและเธอก็มองไปที่ถังอูหลินด้วยสายตาที่ครุ่นคิด ถังอูหลินชะงักไปครู่หนึ่งตีคุณเหรอ เขาลังเล แม้ว่าเขาจะรู้ว่าสถาบันเชรคที่สามารถทำหน้าที่เป็นผู้ตรวจสอบได้นั้นจะต้องเป็นคนที่มีอำนาจมาก แต่หญิงชราที่ดูเหมือนกำลังจะตายคนนี้จะรับหมัดของตัวเองได้จริงหรือ ความแข็งแกร่งก่อนหน้านี้ของฉันคือหลายพันแต่หลังจากเพิ่มร่างมังกรทองฉันกลัวว่ามันจะมากถึงหมื่น อย่ากังวลกระดูกเก่าของฉันแข็งแรงมากหากคุณสามารถฆ่าฉันได้คุณสามารถเข้าสู่ศาลาเทพสมุทรได้โดยตรงหญิงชรากล่าวอย่างกระวนกระวายใจ งั้นก็ระวังตัวด้วยถังอูหลินสูดหายใจเข้าลึกๆแล้วต่อยหญิงชรา แครกถังอูหลินรู้สึกพร่ามัวไปต่อหน้าต่อตา จากนั้นมีแรงอันแข็งแกร่งมาจากมือของเขาและกำปั้นของเขาก็ถูกถ่ายออกไปแล้ว หญิงชราตำหนิคุณไม่กินหรือใช้กำลัง เซี่ยเซี่ยและคนอื่นๆที่อยู่ข้างๆเขาเห็นได้ชัดเจนที่สุดเมื่อถังอูหลินชกออกไปหญิงชราก็ตบกำปั้นของเขาที่ปกคลุมไปด้วยเกล็ดสีทองเหมือนแมลงวันตบไปข้างๆพวกเขารู้ถึงความแข็งแกร่งของถังอูหลินเป็นอย่างดีแม้ว่าเขาจะไม่ได้ใช้พละกำลังทั้งหมดของเขาแต่เขาก็ยังมีตัวตนเหมือนไทแรนโนซอรัสที่มีรูปร่างคล้ายมนุษย์แต่มันก็แค่ ถังอูหลินรู้สึกโล่งใจมากในตอนนี้เขาหายใจเข้าลึกๆหน้าอกของเขาดูเหมือนจะพองขึ้นเล็กน้อย พร้อมกับการหายใจของเขาลมในห้องใหญ่ส่งเสียงหวีดหวิวเล็กน้อยกล้ามเนื้อนูนขึ้นและเกล็ดสีทองก็เปล่งประกายสีทองอร่ามเขาตะโกนเสียงดังและต่อยหญิงชราอีกครั้ง ครั้งนี้แตกต่างจากครั้งก่อนอย่างสิ้นเชิงทันทีที่เขาชกมีการระเบิดต่ำในอากาศกำปั้นของถังอูหลินทำให้เกิดภาพติดตาสีทองในอากาศ ครืดด้วยเสียงที่คมชัดกำปั้นของถังอูหลินหยุดกระทันหันและฟาดลงบนฝ่ามือของหญิงชรา หญิงชรายืนอยู่ตรงนั้นไม่ขยับเขยื้อนไม่แสดงสีหน้าใดๆถังอูหลินรู้สึกราวกับว่าเขาชนเข้ากับกำแพงที่ยืดหยุ่นได้และพลังทั้งหมดของระเบิดก็ถูกดูดซาบในทันที นี้ ความไร้อำนาจที่เซี่ยเซี่ยเคยประสบมาก่อนก็ปรากฏขึ้นในใจของเขามันไม่แข็งแกร่งเกินไปปราศจากจิตวิญญาณการต่อสู้ปราศจากพลังวิญญาณเช่นนี้เพื่อจับการโจมตีของเขาเองหรือ หญิงชราพูดเบาๆแค่นั้นแหละนี่คือจุดแข็งของคุณเหรอ เมื่อเห็นความผิดหวังในดวงตาของเธอถังอูหลินก็รู้สึกเย่อหยิ่งฉันยังสามารถแข็งแกร่งขึ้นได้ เขาพูดคำเหล่านี้อย่างหนักแน่นจากนั้นยกกำปั้นขวาขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มีแสงสีทองไหลเป็นสาย และมือขวาของเขาก็ใหญ่ขึ้นอย่างรวดเร็วมีข้อต่อหนาและเกล็ดลึกและกรงเล็บมังกรทองก็ปรากฏขึ้นตามมา ภายใต้การอวยพรของร่างมังกรทองมีเสียงไคจิแผ่วเบาในอากาศใกล้กับกรงเล็บมังกรทองราวกับว่าอากาศถูกมันบดขยี้ แสงสว่างวาบในดวงตาของหญิงชรามา ถังอูหลินสูดลมหายใจลึกกำกรงเล็บมังกรทองแน่นเป็นกำปั้นตะโกนเสียงดังและชกเป็นครั้งที่สาม ครั้งนี้เขาไม่ลังเลอีกต่อไปและออกไปจนหมดไม่เหมือนกับหมัดที่สองก่อนหน้านี้เขารู้สึกได้ถึงพลังของชีและเลือดในร่างกายของเขาที่พลุ่งพล่านราวกับว่ามันถูกฉีดเข้าไปในแขนของเขาอย่างสมบูรณ์ในทันที ในช่วงเวลาที่กรงเล็บมังกรทองระเบิดออกเสียงสวดมนต์ของมังกรก็ดังขึ้นเช่นกันแต่ไม่มีเสียงของการระเบิดในอากาศ เพราะอากาศทั้งหมดดูเหมือนจะถูกผลักออกไปโดยกรงเล็บมังกรทองอันทรงพลังในทันที หญิงชรายังคงยืนอยู่ที่เดิมแต่คราวนี้เธอไม่ยิงอีกต่อไปแต่ชกต่อย ทั้งสามทันใดนั้นก็เห็นว่าแสงรอบๆร่างของหญิงชราบิดเบี้ยวและแสงทั้ง9วงก็หายไปในพริบตาก่อนที่พวกเขาจะมองเห็นได้ชัดเจน กำปั้นของหญิงชราก็ชนกับของถังอูหลิน ปัง บูม ร่างของถังอูหลินบินกลับหัวเหมือนลูกกระสุนปืนใหญ่และชนกำแพงที่อยู่ห่างออกไป20 เมตรอย่างรุนแรงและทั้งตัวของเขาก็ฝังอยู่ในกำแพงโดยตรง หญิงชรายืนนิ่งไม่ขยับเขยื้อนจากนั้นเธอก็เดินไปที่โต๊ะยาวแล้วพูดเรียบๆว่าต่อไป หัวหน้ากลุ่ม อู้หลิน หลายคนในคลาสซีโร่อุทานพร้อมกันและรีบวิ่งไป อาแฮมฉันสบายดี ถังอูหลินพยายามดึงเศษหินข้างๆออกจากกำแพงไม่ต้องพูดถึงกำแพงหนามาก เขาสบายดีจริงๆทันทีที่เขาและกำปั้นของหญิงชราชนกันเขารู้สึกราวกับว่าเขาถูกระเบิดด้วยลูกโป่งขนาดใหญ่จากนั้นแรงยืดหยุ่นที่แข็งแกร่งก็เด้งเขาออกไปและนั่นแหละ การทะลุกำแพงไม่ใช่เรื่องสำคัญสำหรับร่างกายที่แข็งแกร่งของเขาอย่างไรก็ตามเขารู้สึกไม่ค่อยสบาย หมัดทั้งสามเมื่อกี้นี้ใช้พลังงานและเลือดในร่างกายของเขาไปมาก ตอนนี้รู้สึกอ่อนแออย่างเห็นได้ชัด กู่เย่สนับสนุนเขาคุณไม่เป็นไรจริงๆเหรอ ถังอูหลินพยักหน้าอย่ากังวลฉันแค่ต้องการพักสักครู่อันที่จริงฉันยังหิวอยู่ คงจะดีถ้าฉันสามารถทานอาหารอิ่มได้ในตอนนี้ใช้เวลาไม่นานพลังงานและเลือดของฉันจะฟื้นตัว เสียดายช่วงนี้ใกล้สอบจะไปหาอะไรกินได้ สิ่งที่พวกเขาไม่เห็นก็คือเมื่อหญิงชราส่งถังอูหลินบินด้วยหมัดใบหน้าของเฉินยี่และชายวัยกลางคนอีกสองคนเต็มไปด้วยความตกใจเขาถึงกับอ้าปากค้างด้วยความประหลาดใจ ถังอูหลินนั่งลงบนเก้าอี้หายใจเข้าลึกๆปรับพลังวิญญาณในร่างกายของเขาและฟื้นฟูพลังชีและเลือดของเขาผ่านวิชาเสวียนเทียนการหายใจของเขาไม่สม่ำเสมอเล็กน้อยเมื่อมองไปที่หญิงชรา สายตาของเขาก็อดไม่ได้ฉายแววสยดสยองความแข็งแกร่งของบิดกินลึกจริงๆแม้แต่ครูวู่ก็ดูเหมือนจะห่างไกลจากเธอ กู่เย่เดินไปตรงกลางใบหน้าของเธอเห็นได้ชัดว่าน่าเกลียดเล็กน้อยเขาไม่ได้โค้งคำนับและทำความเคารพเหมือนถังอูหลินและคนอื่นๆแต่พยักหน้าเล็กน้อยแล้วพูดว่าฉันเริ่มแล้ว เฉินยี่ขมวดคิ้วเล็กน้อยเผชิญหน้ากับผู้ตรวจสอบของวิทยาลัยเชรคเขาอาจเป็นคนที่หยิ่งยโสที่สุดเท่าที่เคยมีมา หญิงชราหรี่ตาเล็กน้อยเอนหลังพิงพนักเก้าอี้เริ่มกันเลย ดวงตาของกู่เย่สว่างขึ้นและวงแหวนวิญญาณสามวงก็ลอยขึ้นใต้ฝ่าเท้าของเธอในเวลาเดียวกัน สีเหลืองสองวงและสีม่วงหนึ่งวงเธอหันมือของเธอไปด้านหน้าร่างกายของเธอ และแสงสีเหลืองอ่อนก็ส่องออกมาจากฝ่ามือของเธอ สีเหลืองดูสุขุมนุ่มนวลเป็นธาตุดิน ธาตุดินเริ่มหมุนในฝ่ามือของเธอแล้วค่อยๆแข็งขึ้นดูแข็งมากขึ้นเรื่อยๆควบคุมธาตุนี้คือการแสดงการควบคุมจิตผู้ตรวจสอบทั้งสามรวมทั้งหญิงชราต่างตัดสินเช่นนั้น อย่างไรก็ตามสิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปเริ่มท้าทายความรู้ความเข้าใจของพวกเขา กู่เย่ถือลูกบอลแสงสีเหลืองไว้ในมือซ้ายของเธอและใช้นิ้วทั้งห้าของมือขวาลูบเบาๆเป็นจังหวะ ภายใต้การควบคุมของเธอแสงสีเหลืองปรากฏกลีบดอกและในที่สุดก็กลายเป็นดอกไม้เก้ากลีบสีเหลือง ดอกไม้ธาตุสีเหลืองเก้ากลีบค่อยๆหมุนและความแข็งแกร่งของมันทำให้ผู้คนรู้สึกเจริญตา ชายวัยกลางคนที่นั่งอยู่ทางด้านขวาของหญิงชราพยักหน้าเล็กน้อยจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ธาตุนั้นหายากมากตั้งแต่แรก เขาสามารถควบคุมธาตุได้ในระดับนี้ตั้งแต่อายุยังน้อยแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งทางจิตใจและธาตุที่ดีควบคุมความเสถียรยังคงปานกลาง ตอนที่264ฉันไม่ต้องการ ในขณะนี้กู่เย่เคลื่อนไหวด้วยมือขวาของเขาและมีฉากแปลกๆปรากฏขึ้นลำแสงสีฟ้าเริ่มปรากฏขึ้นในอากาศ และลำแสงสีน้ำเงินเหล่านี้ทั้งหมดควบแน่นเข้าหาฝ่ามือของเธอ และแสงสีน้ำเงินที่ควบแน่นอย่างรวดเร็วรวมตัวกันในฝ่ามือของเธอและกลายเป็นลูกบอลแสงสีฟ้า ควบคุมธาตุน้ำ กลุ่มแสงสีน้ำเงินถูกวางไว้บนกลุ่มแสงสีเหลืองก่อนหน้าโดยกู่เย่กลีบดอกไม้ถูกดึงออกมาเช่นเดียวกันดอกไม้ธาตุสีน้ำเงินซ้อนทับดอกไม้ธาตุสีเหลือง และทั้งสองหมุนพร้อมกันดอกไม้ธาตุน้ำสีฟ้านี้ดอกไม้มีทั้งหมดกลีบดอก8กลีบน้อยกว่าดอกไม้ธาตุดินสีเหลือง1ดอกและกลีบดอกก็เกี่ยวพันกันซึ่งดูสง่างามยิ่งกว่า วงแหวนวิญญาณ3วงบนร่างของกูเย่กระพริบสลับกันในระหว่างขั้นตอนนี้ทำให้เกิดผลที่แตกต่างกันในแต่ละช่วงเวลา การควบคุมองค์ประกอบสองธาตุช่างเป็นจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยมจริงๆชายวัยกลางคนสองคนพยักหน้าแล้ว อย่างไรก็ตามมันยังไม่จบ มือขวาของกูเย่คว้าความว่างเปล่าอีกครั้งคราวนี้อากาศในห้องพุ่งขึ้นและกลายเป็นจุดแสงสีฟ้าควบแน่นเข้าหาฝ่ามือของเธอ ควบคุมโดยธาตุลม คนวัยกลางคนสองคนยื่นออกมาข้างหน้าโดยไม่รู้ตัว ยังคงมีปรมาจารย์จิตวิญญาณที่ควบคุมโดยองค์ประกอบสองคุณสมบัติในวิทยาลัยเชรคแต่การควบคุมองค์ประกอบทั้งสามนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน คุณลักษณะแตกต่างกันและการเพิ่มแหวนวิญญาณก็เป็นปัญหาเช่นกันองค์ประกอบหลายอย่างไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งที่ดีเสมอไป ยิ่งกว่านั้นโดยทั่วไปแล้วปรมาจารย์จิตวิญญาณไม่สามารถควบคุมองค์ประกอบมากมายได้ องค์ประกอบหลายอย่างที่บุกรุกเข้าไปในร่างกายจะนำการทำลายล้างที่รุนแรงมาสู่ร่างกายของปรมาจิตวิญญาณทำให้ควบคุมได้ยากยิ่งขึ้น แสงสีฟ้าอ้อยอิงกลายเป็นกระแสน้ำวนและควบแน่นในฝ่ามือของกู่เย่และในที่สุดก็ควบแน่นเป็นลูกบอลซึ่งเธอวางงอไว้บนดอกไม้ธาตุน้ำและกลีบดอกก็ถูกดึงออกมาอีกครั้งคราวนี้เป็น7กลีบ นี้ เธอสามารถควบคุมรูปแบบคอนเดนเซตของธาตุทั้งสามได้และปล่อยให้พวกมันไม่ทำปฏิกิริยาซึ่งกันและกันอย่างกลมกลืน การควบคุมนี้พลังทางจิตวิญญาณนี้และความเข้าใจในองค์ประกอบต่างๆนั้นมีพลังมหาศาลอยู่แล้วอย่างไม่ต้องสงสัย อย่างไรก็ตามมันยังไม่จบ เมื่อกู่เย่ทำการคว้าเทศอีกครั้งในอากาศชายวัยกลางคนทางด้านขวาก็อดไม่ได้ที่จะยืนขึ้น แม้แต่ดวงตาของเฉินยี่ก็เบิกกว้าง เธอเคยเห็นกู่เย่ใช้องค์ประกอบหลายอย่างในเวลาเดียวกันแต่เธอไม่เคยเห็นมากขนาดนี้มาก่อน อากาศปั่นป่วนและแสงสีแดงอ้อยอิ่งอยู่ในฝ่ามือของกู่เย่ค่อยๆกลายเป็นลูกบอลไฟคราบเหงื่อเริ่มปรากฏบนหน้าผากของกู่เย่แต่ดวงตาของเธอยังคงสงบนิ่ง หญิงชราโน้มตัวไปข้างหน้าเล็กน้อยดวงตาของเธอไม่สามารถสงบนิ่งได้อีกต่อไป ควบคุมธาตุทั้งสี่และเป็นการควบคุมธาตุทั้งสี่ คุณรู้ไหมว่าธาตุสี่และสามธาตุนั้นแตกต่างกันมาก ในการรับรู้ของปรมาจารย์วิญญาณของระดับ9ทุกสิ่งในโลกนี้ถูกสร้างขึ้นจากองค์ประกอบ ในหมู่พวกเขามีสิ่งมีชีวิต4ประเภทที่เป็นพื้นฐานที่สุดนั่นคือดินน้ำลมและไฟพวกเขาสร้างองค์ประกอบพื้นฐานของโลกทั้งใบ การควบคุมองค์ประกอบทั้ง4หมายถึงสิ่งหนึ่งนั่นคือการสร้างนั่นคือการระเหิด เจ้าแห่งธาตุทั้ง4ไม่เคยปรากฏในประวัติศาสตร์ทั้งหมดของทวีปโต้หลัวในบันทึกของวิทยาลัยเชรคมีปรมาจารย์แห่งวิญญาณที่ถูกควบคุมโดยองค์ประกอบ3ประการ แต่ท้ายที่สุดแล้วพวกเขาได้รับการฝึกฝนจนถึงระดับของวิสุทธิชนแห่งวงแหวนทั้ง7เท่านั้นและไม่สามารถไปต่อได้ เนื่องจากองค์ประกอบทั้ง3ทำให้เขาเสียสมาธิมากเกินไป สี่ธาตุสี่ธาตุแรกในประวัติศาสตร์ตามตำนานธาตุทั้งสี่ปรากฏขึ้นพร้อมกันและประสานกันกลายเป็นธาตุทั้งสี่ที่ควบคุม ความสามารถของกู่เย่ถูกแสดงที่นี่และผู้ตรวจสอบเหล่านี้ได้รับชัยชนะแล้ว ธาตุไฟลดลงอย่างช้าๆและมือของกู่เย่สั่นเล็กน้อยและวงแหวนวิญญาณทั้งสามดวงบนร่างกายของเธอก็สว่างขึ้นในเวลานี้ องค์ประกอบทั้งสี่ที่เธอดูดซับนั้นไม่มากเกินไป แต่ถ้าคุณต้องการควบคุมองค์ประกอบทั้งสี่ในเวลาเดียวกันและทำให้มันควบแน่น คุณต้องมุ่งเน้นไปที่องค์ประกอบทั้งสี่ไม่เพียงแค่นั้นแต่ยังต้องกระทบยอดซึ่งกันและกันด้วย ความสัมพันธ์ระหว่างดินกับน้ำความสัมพันธ์ระหว่างน้ำกับลมความสัมพันธ์ระหว่างลมกับไฟด้วยอีกหนึ่งองค์ประกอบแรงกดดันที่เธอต้องแบกรับนั้นทวีคูณทางเรขาคณิต อย่างไรก็ตามกู่เย่ยืนยันด้วยวิธีนี้ ชิ้นส่วนของกลีบดอกสีแดงเพลิงพลีบานรวมเป็น6กลีบนำเสนออย่างสมบูรณ์เหนืออีก3สี กลีบดอกสีสีหมุนวนเพื่อสร้างดอกไม้ที่แปลกประหลาดและงดงามนี้ ไม่ต้องพูดถึงผู้ตรวจสอบ แม้แต่ทั้ง3คนที่รู้จักเธอมากที่สุดก็ยังตกตะลึงอยู่ในขณะนี้กู่เย่สามารถควบคุมองค์ประกอบต่างๆได้ถึงระดับนั้นหรือไม่ ธาตุทั้งสี่สามารถทำเช่นนี้ได้ซึ่งหมายความว่าเมื่อเธอต่อสู้ เธอสามารถหลอมรวมธาตุทั้งสี่เพื่อโจมตีได้มากที่สุด แน่นอนว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะให้เวลากับเธอในสนามรบเป็นเวลานานแต่การที่เธอทำได้แสดงว่าการควบคุมธาตุของเธอนั้นแข็งแกร่งมาก สำหรับครูของวิทยาลัยเชรคสิ่งแรกที่พวกเขาสามารถตัดสินได้คือเด็กหญิงตัวเล็กๆตรงหน้าเธอได้เข้าสู่พลังทางจิตวิญญาณของทะเลแห่งจิตวิญญาณแล้ว หากปราศจากการฝึกฝนทางจิตวิญญาณของทะเลแห่งจิตวิญญาณมันเป็นไปไม่ได้ที่จะควบคุมดังกล่าวให้สำเร็จ อย่างไรก็ตามมันยังไม่จบมือของกู่เย่คว้าความว่างเปล่าเป็นครั้งที่5คราวนี้แม้แต่หญิงชราก็อดไม่ได้ที่จะยืนขึ้นและยังมี แสงแดดที่ส่องเข้ามาในห้องจากหน้าต่างเริ่มอ่อนลงและแสงสีทองลอยไปรอบๆโดยโฟกัสไปที่มือขวาของกู่เย่แต่คราวนี้กู่เย่ไม่ปล่อยให้พวกเขาควบแน่นแต่ปล่อยให้พวกเขาหมุนรอบกลีบสีสี สำหรับคุณเธอเงยหน้าขึ้นและมองไปที่หญิงชราทันใดนั้นแสงสีเงินอันแข็งแกร่งก็ส่องมาที่ร่างของเธอ หลังจากนั้นกลีบดอกไม้สีสีก็หายไปต่อหน้าเธอจากอากาศเมื่อมันปรากฏขึ้นอีกครั้งมันก็อยู่ต่อหน้าหญิงชราแล้ว ระวังด้วยเฉินยี่อุทานด้วยความประหลาดใจ หากไม่มีการควบคุมของปรมาจารย์วิญญาณองค์ประกอบทั้งสี่ที่ควบแน่นเข้าด้วยกันจะยังคงอยู่ในรูปย่อและจะเกิดความสับสนวุ่นวายในทันที จากนั้นจะมีการระเบิดครั้งใหญ่ กู่เย่แอบเกลียดหญิงชราที่ผลักถังอูหลินขึ้นไปในอากาศและในที่สุดก็ใช้คุณสมบัติอวกาศของเธอเพื่อส่งดอกไม้สีธาตุต่อหน้าหญิงชรา ความประหลาดใจต่อหน้าหญิงชรากลายเป็นรอยยิ้มเธอโบกแขนเสื้อและฉากแปลกๆก็ปรากฏขึ้น ข้างหลังเธอพระจันทร์เสี้ยวปรากฏขึ้นอย่างเงียบๆแสงสีเงินตกลงมาจากพระจันทร์เสี้ยวและส่องไปที่ดอกไม้สีธาตุ จากใต้ฝ่าเท้าของเธอวงวิญญาณ9วงหมุนวนขึ้นด้านบน คราวนี้ทั้งสี่คนในห้องศูนย์เห็นชัดเจน สีม่วงสีดำหนึ่งแดง9วงวิญญาณเกือบจะปกคลุมร่างของเธอ เมื่อแสงจันทร์ส่องลงมาดอกไม้สีธาตุก็แข็งขึ้นกลางอากาศแล้วค่อยๆละลายทีละนิดธาตุทั้งสี่แยกออกจากกันแทบจะในทันทีฝุ่นต่อฝุ่นฝุ่นต่อฝุ่นค่อยๆสลายไปในแสงจันทร์สีเงิน9แหวน คราวนี้เป็นตาของทั้งสามที่จะลุกขึ้นยืน ในขณะนี้ร่างกายของพวกเขาสั่นสะท้านจากความตกใจ9วงแหวนชื่อเรื่องโต้หลัวสีแดงนั่นสีแดงคือแหวนวิญญาณ100,000 ปีในตำนานงั้นเหรอพระเจ้ามีแหวนวิญญาณ100,000 ปีจริงๆอันนี้คือโต้หลัวที่มียศถาบรรดาศักดิ์ในระดับ9แหวนผู้ตรวจสอบคนหนึ่งของวิทยาลัยเชรกกลายเป็นโต้หลัวที่มีฉายาว่า9วงแหวน หัวใจของพวกเขาล้วนวุ่นวายการจ้องมองของกู่เย่ก็น่าเบื่อเช่นกัน หญิงชราไม่ได้แสดงออร่ามากเกินไปแต่เธอรู้ดีว่าความแข็งแกร่งของดอกไม้สีธาตุนั้นน่ากลัวเพียงใด เธอใช้พลังจิตและพลังวิญญาณไปมากกว่า 60% และใช้เวลามากกว่า 5 นาทีจึงจะสำเร็จแต่ต่อหน้าคนอื่นมันง่ายมากที่จะแก้ไข ตกลงตกลงตกลงจู่ๆหญิงชราก็หัวเราะ เธอหันไปหาเฉินยี่แล้วพูดว่าในที่สุดจั่วสื่อก็ทำสิ่งที่ดีดูเหมือนว่าคุ้มค่าที่เราจะขยายเวลาการประเมินสำหรับเด็กน้อยเหล่านี้ ผู้หญิงคนนี้คุณไม่จำเป็นต้องทำการทดสอบครั้งต่อไปไปที่ลานด้านในโดยตรงธาตุทั้ง6อยู่ในการควบคุม และแม้แต่ฉันก็ตื่นเต้นเล็กน้อยนี่จะกลายเป็นประวัติศาสตร์ของแผ่นดินใหญ่อย่างแน่นอนหลังจากพูดแบบนี้ หญิงชราเดินไปที่ห้องด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าต่อหน้ากู่เย่เขามองเธอขึ้นและลง